สวัสดีครับ เราอยู่กับเซียนบอลต่อ แหล่งรวมทีเด็ดฟรี ฝากกดไลค์กด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับทีเด็ดดีๆ แบบนี้ทุกวันครับ วันนี้เรามี 5 คู่ 2 ลีกครับ คู่แรกกาลาตาซาราย พบกับแมนยูไนเต็ด มีความมั่นใจที่ดีไม่น้อยจากนัดล่าสุดในเกมลีกที่บุกไปเอาชนะเอเวอร์ตัน 0-3 บ่งบอกให้เห็นว่าแนวรุกของพวกเขาทำได้ดีขึ้น ฉะนั้นเกมนี้ฟันธง แมนยูไนเต็ดเด็ดชัย คู่ที่ 2 อาร์เซนอลพบกับล็องส์แนวรับยังมีปัญหาอยู่ไม่น้อยเมื่อออกไปเล่นนอกบ้าน แถมเกมนี้เจ้าถิ่นอย่างอาร์เซนอลยังมีฟอร์มเหย้าสุดแข็งแกร่ง ด้วยสถิติไร้พ่าย 11 เกมซ้อนทุกรายการเสมอ 3 ฉะนั้น เกมนี้เชียร์อาร์เซนอลกอดชัย คู่ที่ 3 บาเยิร์น มิวนิกพบกับโคเปนเฮเก้น ล่าสุดเพิ่งบุกไปแพ้ให้วีบรอก 2-1 ต่างจากเจ้าถิ่น บาเยิร์น มิวนิกที่ทำผลงานออกมาได้ดีกันสุดๆ ด้วยสถิติชนะ 9 แพ้ 1 จาก 10 เกมท้ายสุดทุกรายการ บ่งบอกถึงฟอร์มที่เหนือกว่า ฟันธงบาเยิร์น มิวนิกยิงกระจาย คู่ที่ 4 เรอัล โซเซียดาดพบกับเร้ดบลู ซัลซ์บวร์ก ฟอร์มหลังไม่แน่นอน ขณะที่เรอัล โซเซียดาดมีความมั่นใจที่ดีจากผลงานชนะรวด 3 เกมท้ายสุดทุกรายการ แถมเลกแรกที่พบกันยังบุกไปคว้าชัยมาได้ด้วยสกอร์ 0-2 ฉะนั้นเกมนี้เรอัล โซเซียดาดฟาดชัยในบ้าน คู่ที่ 5 ลีดส์ ยูไนเต็ดพบกับสวอนซี ซิตี้ลีดส์ ยูไนเต็ด ฟอร์มหลังโดดเด่น ด้วยสถิติ ไร้พ่าย 4 เกมซ้อนเสมอ 1 ยิ่งผลงานในบ้านที่ชนะรวด 5 เกมติด บ่งบอกถึงแนวรุกสุดเดือดของพวกเขาได้เป็นอย่างดี คาดเกมนี้ลีดส์ ยูไนเต็ดเด็ดชัย 5 คู่นี้มั่นใจลุยเต็งได้เลย เรามาจัดสเต็ป3สัก2อันดูครับ อันแรกครับ ตัวนี้มั่นใจได้เลย ส่วนตัวนี้เอาไว้สำรองครับ เห็นต่างหรือเห็นด้วยยังไงสามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ยังไงสุดท้ายนี้ฝากช่องเซียนบอลต่อด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ